ผู้ดีจังซี่คันนั้นปลูกประมาณยี่สิบไร่ไงเด้ แม่นบ่เสีย
แมน สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณแม่สำราญ เนี่ย ขอมาเบิงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ไอ้นนท์ อันนี้คู่ต่อยครับ อันนี้คู่ต่อยครับ
เอฟซีพูดหน่อย
เอฟ ซี คู่ต่อยครับ เอฟ ซี คู่ต่อย ตื้อ อันนี้พระเอกครับ พระเอกแรมครับ
สวัสดีครับผม กระทายใกล้พูด
ที่พระเอกแรม
ครับพระเอกแล้วเห็นไหมครับพี่น้องครับ
ถามถามความรู้สึกครับกับพื้นที่มื้อนี้
ไม่ได้
ครับ ตามนั่นแหละครับ
ครับคือครับ
ครับ
ครับ คือครับนี่คือมันครับ
นี่แหละครับบรรยากาศ
นี่แหละครับ
มือนะมือเท่าโคราชอยู่ไสเกาะ
มือเราเปลี่ยนที่โคราช
ราช
อำเภอหยังเกาะ
เราไปเล่นอยู่โคราชพรุ่งนี้
อำเภอหยังล่ะ
เราไปเล่นอยู่อำเภอปากช่อง
ปื้อเล่นอยู่ปากช่องครับปากช่อง พรุ่งนี้เราเล่นอยู่ที่ปากช่องครับ
น้องพากันยามเอากันเด้อพี่น้องเด้อ
พรุ่งนี้เล่นเล่นพรุ่งนี้เล่นพอนะ พรุ่งนี้เล่น
ถามนวดให้กันแล้วบัดนี้
พรุ่งนี้เล่นที่ปากช่องครับ ซอยไปให้กำลังใจในเด้อ ซอยไปให้กำลังใจมาล่ำใจเกินร้อยในเด้อ
ยามเอากันเด้อพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย เดี๋ยวเอาเนาะ
ให้กำลังใจครับขอบคุณครับสุดๆได้ลูกขอบคุณครับ
เกินร้อยเกินร้อย
นี่คือบรรยากาศมารับปฐมบันเทิงศิลป์โอ้แมนใจเกินร้อย ใจเกินร้อยครับ ผมมีวงผมมีวงอื่นมาพูดแมนบ่
บ่
คือวงนี้วงเดียวบ่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคน ทุกท่านที่เข้ามาดูสองร้อยยี่สิบเก้าท่านครับ อันนี้ก็ไอ้นุ่นกำลัง
ฮัลโหล
สวัสดีพี่น้องชาวเรียวไม่ได้กินข้าว
ครับ
วันนี้เดินทางไกลแล้วก็มันก็ยากเฮ็ดกับข้าวยากนะข้อยบ่มีเวลาเลย
มือแหงสิไกลก็นี่ไอ้นุ่น
ตำเกี๊ยวหอมเดี๋ยววะ
ไปกินข้าวใหญ่พุ่น
เออสามร้อยกว่าโลครับมืออื่น
แล้วก็กลับมาร้อยเอ็ดอีกแต่ที่สิลำมื้อนี้มื้อลำอยู่ร้อยเอ็ดแล้วจังไปพุ่นเนาะ
เอากลับมาลอยเอ็ด แม่นอยู่ครับ
ที่ไปไปมามา ล้างมะเขือเทศครับพี่น้องมื้อนี้ป่นปลาครับ สิมีส่วนผสมหลาย ก็เลยได้ยาก มีผักมีผักสด มือเขาติดพัน
หมู่สีปากช่องเขาใหญ่ กมแปด
เป็นงานอีกเป็นพอพี่น้องมือรู้สึกว่ามันเป็นงานเก็บบัตรเด้
แม่นเคยเห็น
นะครับฉะนั้นมื้อนี้งานพี่พี่น้องต้องมาเบิ่งทั้งพี่ ว่ามือเสียเงินค่าเขา
บ่าวนนท์เฮ็ดหยังกิน
มื้อนี้คนปลาครับแม่
ลูก
ซื้อปลามาจากตลาดโคสุม
วันนี้ต้มปลา เปิดกันนะโอ้
อ่ะเบิ่งได้อต้มไก่เด้อพี่น้องวันนะ
นะ
อู้ปลาไหม
จอดรถไหนนี่ล่ะแล้วก็จอดอนามัยก่อนเพื่อนไล่ออกอยู่ นี่นะ แต่ว่ามีน้ำแข็งใจ
โอจ้า
เป็นสะพานนะปิดคณะ
ยโสเลยมายโสแน่
สวัสดีพี่แป๊กครับพี่
สิได้ไป
สิได้ไปอยู่ครับยโส
แป๊กจะ
วันที่เท่าไหร่วะ
ไปสองมือเลย
แม่นแค่ย้ายบ้าน
เออ ใหญ่บ้านตำบลเดียวกัน ทรายมูลดิ ไปอำเภอทรายมูล อืมเมื่อคืนก็เล่นอยู่ทรายมูลดิแต่ว่าบ้านทรายมูลนี่ซื่อ อันนี้ก็กำลังฝานบักฮุงตำครับพี่น้องนี่คืออาหารหลักครับบักฮุงครับ นี่คืออาหารหลักครับบักฮุงครับ
ตำมะละกอ มาเด้อจ้ามากิน
พี่เปลี่ยนกระมัง เปลี่ยนกระมังครับเพราะจะเอาผักลวก
อายุหาดูอยู่รังสิตอยู่จ้า
กินดีๆคอยบอกนะมดแดงมันหลาย
เดี๋ยวออนทั่วกรุงเทพเดือนธันวาครับอีกเทื่อ
ลาให้แล้ว
ช่องจ้า
แดงบ่ได้
ครับ
มันน้อย
เอาอาทิตย์เอา
มื้ออื่นซอยไปให้กำลังใจด้วยนะครับอยู่ปากช่อง เจอกันจ้าบ่าวนนท์ยโส เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกคน และทุกๆท่านลูก มามารังสิตเลยกินซา ไปออนทั่วกรุงเทพอีกเดือนธันวานะครับพี่น้อง ฮะ นครราชสีมา โคราชอยู่จังหวัดมือน่าจะไปแสดงอยู่ที่โคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้บักเงี้ยก็บอกงูเงี้ยวดิ บักเงี้ยก็เขาเอิ้นไหม เอองูเงี้ยวอันนั้นเข่าครับ เข่าเต็มถังพอรอครับพี่น้อง สวัสดีบ่าวนนท์สวัสดีบ่าวนนท์สวัสดีครับ ทำอะไรกินนี่ป่นปลาครับ
มีคนฝาพี่น้อง
ป่นปลาครับวันนี้ป่นปลา อันนี้ก็ แดนเซอร์ของเขาครับ คิดฮอดคิดฮอดทีมงานดาวรุ่งพุ่งลงเหวคิดฮอดพี่น้องคือกันครับ
เดี๋ยวสามคนอะไร
เดี๋ยวตอนนี้แหละครับพ่อยอสินครับแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับ
เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ
กดซับหัวกินไข่เห็นนะโอ้คนละอย่างแล้วครับ อันนี้รถ เครื่องเสียงครับ
พูดเต้นอาหารมาแรงนี่เป็นตะมวนดีเนาะ เห็นไหม เดินอย่างจีตีเรื่องกาใช่กัน
คนว่ากำลังตั้งเวทียังมาลุกคุกคนครับพี่น้อง วันนี้เขาเดินทางมาไกลสองร้อยกว่ากิโล มื้ออื่นก็สิสามร้อยแล้วก็สิสามร้อยอีกคือเก่าบ่กลับมาร้อยเอ็ดคือเก่า แต่ได้ครับมื้อนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอ เหลือกี่คนดาวรุ่งพุ่งลงเหวเหลือสามคนครับพี่น้อง เหลือสามคนเด้อ พี่น้องซอยเบิ่งแย่งนะเด้อลูกหลานนะเด้อ คือบ่เห็น
ไล่ต่อไป
คือบ่เห็นผู้บ่าวรู้เนาะจ้าบินแล้ว
บินเบิร์นนครมูล บินนครมูลพี่น้อง เชียงรูอ่ะแม่น
แม่นเขาถามหาผี